วิธีการใช้งานการสร้างภาพด้วย เอ ไอ นะครับ จะอยู่ในที่หัวข้อจัดการโพสต์ครับ เมนูจัดการโพสต์ การสร้างโพสต์ โดยปกติแล้วตอนที่เราสร้างโพสต์นะครับ เราจะต้องอัปโหลดรูปภาพของเราเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับสามารถสร้างภาพด้วย เอ ไอ ครับ วิธีการคือกดที่ปุ่มนี้ครับ และการสร้างภาพด้วย เอ ไอ ต้องใช้เครดิตนะครับ และเครดิตนะครับเราสามารถซื้อได้ที่หน้าบัญชีครับทางซ้ายมือครับ ตรงนี้นะครับจะแสดงเครดิตที่เรามีอยู่ และคุณสามารถเลือกซื้อเครดิตที่ใช้ในการสร้างภาพได้นะครับ ตามด้านล่างนี้ซึ่งมีหลายแพ็กเกจให้เลือกใช้ครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ ไปที่ปุ่มสร้างภาพด้วย เอ ไอ สำหรับการสร้างภาพด้วย เอ ไอ ของทาง AffiGo นะครับ เราจะใช้เนื้อหาของโพสต์ร่วมด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้การสร้างภาพได้สอดคล้องกับเนื้อหาของโพสต์ครับ สามารถเลือกจำนวนภาพที่สร้างได้นะครับ สูงสุดถึง สี่ ภาพ แล้วก็ภาพแต่ละภาพนะครับ ก็จะสร้างออกมานะครับ ไม่ซ้ำกัน ให้สอดคล้องกับเนื้อหาข้างบนครับ ต่อมานะครับ เราจะมาเลือกรูปภาพสินค้าที่จะเป็น reference ให้ทาง เอ ไอ สร้างภาพกันนะครับ รูปภาพสินค้าที่ดีนะครับ ต้องเห็นสินค้าที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหาไม่ได้จริงๆ คุณอาจจะใช้รูปแบบนี้ได้ครับ ที่มีนางแบบใส่อยู่ แต่ว่าขอให้เห็นสินค้าให้ชัดเจนที่สุดนะครับ แล้วก็ background ข้างหลังก็ขอให้สะอาดที่สุดครับ ต่อมานะครับก็คือการใส่ภาพของนายแบบนางแบบนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ใส่ทาง เอ ไอ ก็จะสร้างนายแบบนางแบบให้คุณเองครับ แต่ถ้าคุณใส่นะครับ ทาง เอ ไอ ก็จะเอาโครงหน้าของนางแบบนายแบบมาใช้นะครับ แต่ว่าพวกลักษณะท่าทางการโพสเนี่ยทาง เอ ไอ ก็จะสร้างออกมาใหม่ ให้สอดคล้องกับเนื้อหาโพสต์คุณครับ เนี่ยผมยกตัวอย่างผมเลือกเป็นนางแบบคนนี้นะครับ กดสร้างภาพครับ ระหว่างการสร้างภาพก็จะแสดงสถานะการสร้างแต่ละภาพให้เราทราบด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภาพที่สร้างออกมานะครับ จะแสดงให้เห็นทางด้านล่างนะครับ และภาพนะครับจะเป็นลักษณะไลฟ์สไตล์การใช้สินค้าครับ แล้วถ้าคุณมีนางแบบหรือนายแบบนะครับ ก็จะนำไปใส่ในภาพด้วยครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะใช้ภาพไหนบ้างนะครับ นะครับ ดูที่เครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ นะครับ จะนำไปใช้ทั้งสี่ภาพ หรือจะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดนำไปใช้ครับ ผมใช้สี่ภาพเลยครับ ตอนนี้นะครับเครดิตก็จะถูกหักไปสี่นะครับหนึ่งเครดิตเท่ากับการสร้างหนึ่งภาพ ตอนนี้นะครับภาพก็พร้อมที่ใช้ในโพสต์ของคุณเรียบร้อยแล้วครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ การสร้างภาพด้วย เอ ไอ ของทาง AffiGo นะครับ ช่วยคุณประหยัดเงินและเวลาในการหาแบบหาโมเดลมาถ่ายสินค้าให้คุณได้เยอะเลยครับ